ยังคงไร้ข่าวดีเกี่ยวกับทายาทคนแรก หลังจูงมือเข้าพิธีวิวาห์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคู่รักคนดัง แพตตี้ อังสุมาลิน และแดนวรเวทท่ามกลางแฟนคลับที่รอลุ้นกันว่า เมื่อไรจะได้เห็นทายาทของทั้งคู่สักทีโดยก่อนหน้านี้แดนแพตตี้ได้ควงคู่กันไปตรวจร่างกาย เตรียมความพร้อมก่อนมีเบบีผลปรากฏว่าสภาพร่างกายของทั้งคู่ผ่านฉลุย พร้อมเป็นคุณแม่คุณพ่ออย่างเต็มที่ อินสลิกขอหวานใจแต่งงานกลางคอนเสิร์ตด้านแฟนคลับกรี๊ดสนั่น โอ้โห แดนแพตตี้เสิร์ฟภาพคู่ขาวดำแต่ความหวานชัดทะลุจอ แซบเหลียวหลัง นางเอกดังแจกออร่าเซ็กซี่ริมทะเลซีดจนแฟนคลับทักทำสะเทือนทั้งไอจี แฟนๆแห่สงสัยแพตตี้ท้องหรือเปล่าล่าสุดในงานคอนเสิร์ตครบรอบ ยี่สิบสอง ปี ดี สอง บี Eternity คอนเสิร์ตสาวแพตตี้ได้หอบช่อดอกไม้ไปให้กำลังใจ และแสดงความยินดีกับคุณสามีถึงด้านหลังเวที พร้อมโพสต์ภาพคู่สุดน่ารักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุแคปชั่นว่าคนเก่งของอังเต็มที่นะที่รักแต่งานนี้หลายคนดันโฟกัสผิดจุด เพราะสังเกตว่าช่วงหลังๆมานี้สาวแพตตี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นกว่าแต่ก่อน ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ถามกันรัวๆเลยว่าเจ้าตัวท้องแล้วหรือเปล่า อาทิหุ่นแบบนี้มีข่าวดีแน่ๆ หุ่นนี้เหมือนมีน้องหุ่นน้องแพทเหมือนมีน้องแล้วโห เบบีมาหรือเปล่านะ จะมีข่าวดีเร็วๆนี้ไหมนะและอีกมากมาย